เขาเข้ามาทำอะไรครับ
เขามาเสนอขายสินค้าค่ะ
แล้ว
ในราคาส่งที่ถูกกว่า
อืม
สืบสวนเวรนะ
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอบอกไม่ได้เคยดูโทรทัศน์เลยเนี่ยขนมมีขนาดเนี้ย
อืม
3,640 บาทโอ้
3,600นะแต่จริงๆราคาประมาณอะไรครับ
ประมาณพันนิดๆประมาณ1,000อะค่ะ
อ๋อหมอไม่มีห่อเลยนะ
ก็มียี่ห้อนะคะแมคโครก็มีขายอะแต่แบบมันบอกว่ามันขายเป็นแพ็คทำไมหมอทำไมมันแพงกันนะแพ็คละ200มันบอกว่า เช็คนี่อะไรบินอะ อะไรเปิดบินบอกเปิดบินเปิดบินก็ใครออกมาเอาเงินมัดจำมันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเบียร์มาส่งให้อะไรเงี้ยค่ะ
จะเปิดบิน
เดียวค่ะ
ถ้าเราซื้อนะแสดงว่ามันกำไรไป2,000 บาท
2,000 บาทอยู่กับมัน เกือบ3มีถึง 3,000 นะ 2,500
นะ
แต่ตัวมันมาถ่ายรูปไว้
คนร้ายค่ะเนี่ย
มันคิดว่าเราเนี่ยเราก็ถ่ายรูปไว้เก็บไว้ไง
ถ่ายไว้แต่ไม่ได้ถ่ายรถไว้เนาะ
เป็นคนลูกไอเนี่ยร้านค้าบอกเขาโดนหลอกอะไรเงี้ยโรงพักเสม็ดมีใบแจ้งความด้วย
แล้วไปแจ้งความไหนอะ
แล้วมันมี
ต้องเดินหาซื้อของกินในไม่ได้เลย
ตอนนี้อยู่สองคนนะ
อยู่กับลูกสองคนมาดีลูกเขาถ่ายรูปเอาไว้ก็บอกมันอะไรแปลกๆเนาะ
เราเฮ้ยทำไม
หมอแล้วก็ไม่ยอม
มีนี้เดียววะ
แล้วไม่เคยดูข่าวเลยฮะ
โทรทัศน์ไม่ได้ดูเลยหมอขายของแล้วไปแล้วเตือนร้านค้าอะไรเงี้ยอย่าหลงเชื่อเราคิดว่าเราโง่ไงจะโดนหลอกเปล่าวะเนี่ยจะโดนหลอกเปล่าวะเนี่ยหมอไม่หรอกราคาถูกเนี่ย
อะไรอ่ะ
สินค้านี่ขนม
อ๋อ ไม่ทำงานลงนะ
เดี๋ยวนะแม่
ครับ คนละมิจฉาชีพแบบเขามาแบบไหนครับ
มาแบบว่ามาเสนอขายสินค้าส่ง
ครับ
พวกเบียร์พวกเหล้าบุหรี่ค่ะขนมเนี่ยบอกว่าจะขายราคาถูก
ครับ ครับ
ถูกกว่าท้องตลาดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จะเอาขนมมาลงไว้ให้ก่อนแบบเปิดบิน
อ๋อ
นะคะแล้วก็ เอาเงินไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า 10:30 จะเอาเหล้ามาส่งให้เราสั่งเบียร์สั่งเหล้าอะไรไว้แล้วก็
ครับ
10 โมงฝ่าก็จะเอามาส่งให้แล้วเนี่ยพอดีว่า
ครับ
เอ๊ะเที่ยงกันแล้วก็แมวมาให้ก็เลยโทรหาก็ปิดเครื่อง
อืมปิดเครื่องหนีเลย
ใช่ปิดเครื่องแล้วมันนี่พออีกวันหนึ่ง วันเสาร์
ครับ
เอ๊ะวันเสาร์ก็ยังไม่ติดวันอาทิตย์ก็ยังไม่ติดพอวันจันทร์อ่ะพอดีโทรศัพท์มันดังติ้งเฮ้ยแล้วมันมีข้อความว่าติดต่อหมายเลขอันนี้ได้แล้วก็ลองโทรไป
ครับ
พอโทรไปปุ๊บมันบอกว่า ไม่ใช่ครับมันลงชื่อไว้ว่าพงเพชรก็ถามว่าใช่ชื่อนี้ไหมมันบอกไม่ใช่ครับไม่ใช่ชื่อผมอ้าวแล้วเบอร์นี้ล่ะมันเบอร์ใครล่ะมันบอกว่าโทรผิดเปล่าครับ ไม่มีหรอกครับ
อืม
แล้วเราก็เลยบอกว่าอ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ มาเอาของมาส่งแล้วทำไมติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ใช่เขาโทรผิดครับแค่นั้นแหละแล้วมันก็วางสายแล้วติดต่อไม่ได้เลย
ครับ
แล้วก็เลยแต่ไปแจ้งความไว้ก่อนแล้วนะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วเรามีคุ้มค่าความเสียหายประมาณไหนครับที่สั่งของเข้าไป
3,640 บาทแต่มันเอาของมาไว้ให้ขนมมีประมาณ1,000 กว่าบาทอะ ใช่
อยากจะฝากเตือนถึงประชาชนไหมครับที่ว่าเจอผู้ชายรายนี้
ก็ให้ ระวังเอาไว้นะคะอย่าไป หลงเชื่อพอดีว่าตัวเองอะคือโง่ไปหน่อยนึงไม่ได้คิดไงไม่ได้คิดคือทะเบียนก็ไม่ได้จำเพราะว่าเห็นแต่กรุงเทพแต่แฟนก็มองอยู่ก็แกก็ลืมดูเหมือนกันน่ะ
ครับ
เออเราก็โง่อะคิดว่าตัวเองโง่ไปหน่อยนึงอะแบบ